อ่าโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในการอุ้มเคมงานฉลองเรเว่นนะฮะมา <coughs> ดีนะที่ข้ามาหาเจ้าทันข้ามีข่าวมาบอกคดีหัวขโมยปักษาที่ข้ากำลังตามหาอยู่ตอนนี้ดูท่าจะแย่ลงแล้วนะฮะ พวกมันไม่ใช่แค่หัวขโมยทั่วไปพวกมันคือลัทธิบูชาเรเว่นแห่งคืนอันมืดมิดที่ทำพิธีศาสตร์มืด ขอเถอะเวยอย่าพูดเรื่องไร้สาระให้สาวน้อยคนนี้กลัวไปเลยชาวไดเนตี้ทุกคนก็บูชาเรเว่นแห่งคืนอันมืดมิดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้วและข้าเองก็รู้จักพวกข้างใครเหล่านี้ดีพวกเขาแค่หาธัญพืชเพื่อนำไปทำชาในงานพิเศษเท่านั้น พวกมันขโมยอาหารที่ชาวบ้านเก็บเกี่ยวในฤดูร้อนนี้นะและพวกมันจะต้องชดใช้เจ้าเองก็ต้มน้ำยาเงาอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอริง วินพันนะครับขออภัยด้วยเมื่อกี้ อย่าหาว่าข้าโม้เลยนะแต่ข้าจำได้หมดละว่าจุดเดือดหรือฤดูไหนออกก็ตาม ก็ถ้าเจ้าวางแผนจะจับตัวผู้ติดตามแห่งเรเว่นแล้วก็เจ้าคงต้องการความช่วยเหลือจากข้าแล้วละ ข้าแบ่งน้ำยาให้เจ้าได้นะถ้าเจ้ามาหาข้าที่โรงหลอมแต่อย่ามาบ่อยเกินไปว่ะข้าเป็นช่างตีเหล็กไม่ใช่หมอนะเจ้าเข้าใจใช่ไหม โอเคฮะมา มาต่ออีเวนต์ใหม่กันเลยดีกว่านะครับนี่ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ที่ เกมมันเปิดมานะฮะ นี่อันนี้ก็มาหาวินนะครับมารับ buff ก่อน ฮึบนี่ได้พร เรียบร้อยฮะก่อนไปลุยจริง มาฮะไปลุยกับอีเวนต์เลยดีกว่านะครับ ไประดับยากเลยจะได้รวดเร็ว มาครับวินบอกเข้าว่าพวกหัวขโมยพวกนี้เรียกตัวเองว่าบริวารแห่งเรเว่นพวกมันมีหน้าที่จะต้องหาธัญพืชมาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกกับวิธีอะไรก็ตามแม้ว่าพวกมันจะต้องฆ่าใครสักคนเพื่อให้ได้ข้าวมาก็ตามและข้าจะไม่ยอมไปจัดการเรื่องนี้กันเถอะ อ้าวมานะฮะ บริวาร <laughs> บริวารแห่งเรเว่นโอ้ยวินพันไปหมดแล้วฮะท่านผู้ชม อืม แหมผมยิ่งไม่ชอบไอ้อาวุธอันนี้อยู่ <laughs> มาค่อยๆแงะ มันให้เวลาเราโคตรน้อยฮะยี่สิบวิเอง แต่ดีอยู่นะที่แบบตีแล้วมันเข้า มาฮะตัดมายกที่สองด้วยความรวดเร็ว Come on come on come on อืมได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่ได้ละ อืมได้อยู่ฮะ หันหลังแล้วตีอืมสวย อย่า มาฮะยกที่สาม จุ๊บอืม ดึงไม่ขึ้นฮะเมื่อกี้ มาได้มาหนึ่ง อืมดันต่ออ่ะดันต่อเข้ามุมไป เรียบร้อยฮะ ฮู้ บทกะจะง่ายก็ง่ายฮะกะจะยากก็ยากเกิน มา อืมอุ้ยอุ้ยพลาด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 โอ้โอ้โอ้ พลาดแล้วเราพลาดหนักเลยฮะเมื่อกี้อุ้ยไม่ทัน ตายแล้วเลือดผมจะหมดโอ้โอ้โอ้ไหวไหมน้อไหวไหมน้อไหวไหมน้อ โอ้โหโอ้โหเหมือนผมจะได้ไปเฝ้ายมโลกในไม่ช้านะฮะ แตก โอ้ยเกือบ เหลืออีกสองตัวฮะ แม่ ล่าสุดเนื้อเรื่องก็แบบรู้สึกเหมือนแบบทางเพจเขายังจะแบบไม่อัพสักทีไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็รอเนื้อเรื่องตอนจบซะแบบ <laughs> ไม่รู้จะสับขาหลอกหรือเปล่านะครับเกมนี้ แม่ <laughs> กลัวว่าแบบมันจะมีต่ออีกอยู่นะฮะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจบปีนี้เนี่ย จนตอนนี้มันเดือนแบบ <laughs> ขึ้นเดือนใหม่อ่ะ จนเดือนแบบเดือนกันยาแล้วนะฮะ แหมใกล้จะจบปีละ แหมเนื้อเรื่องตอนจบก็ยังไม่มานะฮะ แหมผมอาจจะแบบ <laughs> เสียงกระหึ่มกระหึ่มแบบกระซึมเลยนะฮะ แบบพอดีค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> ช่วงนี้ไม่ต้องถามว่าทำไมแบบอัดคลิปแล้วแบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ คือแบบมันแบบผมก็รู้สึกแบบ อ่าเครียดๆนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม แหมมันก็แบบเสียงอาจจะกระเสาแล้วก็แบบอาจจะแคสให้ไม่สนุกเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากอัดเสียงนะครับ อันนี้มีน้องท่านผู้ชมบางท่านในดิสบอกว่าเออลองอัดเสียงหน่อยคิดถึงประมาณนี้นะฮะ มาฮะ ต่ออีเวนต์กันยาวๆ ข้าให้เบาะแสกับเจ้าได้นะ พวกเรเว่นมันมีตัวอ่อนอยู่ในหนองน้ำต้องคำสาป และนั่นคือชื่อที่มันใช้เรียกบริวารใหม่ พวกมันหล่อเลี้ยงตัวอ่อนพวกนี้ด้วยธัญพืชเงา เพื่อความรุ่งโรจน์ของเรเว่นแห่งค่ำคืนอันมืดมิด ธัญพืชเงาสามารถปั่นหัวคนเราได้ พวกตัวอ่อนจึงไม่แม้กระทั่งรู้ว่าเจ้ามาเพื่อช่วยเหลือพวกมัน เจ้าจึงต้องจัดการพวกธัญพืชพวกนี้เป็นอันดับแรก ตัวอ่อนเรเว่นฮะ มาพร้อมใส่ Come on man อัดหน้าแล้วดันฮะ เอ้ยแม่งไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ติดคอมโบฮะ ไม่ไม่ไม่ให้แปลงร่าง ไม่เอาไม่เอา อุ้ยพลาด โน มันจะแปลงร่าง ไม่ให้แปลง <laughs> กูไม่มึงใช้ shadow กับเพื่อน นี่ แหมดันไปเรื่อยๆฮะ เรียบร้อย ว้าวว้าว มาฮะ ยกที่สองด้วยความรวดเร็ว มีสามคนนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเท่าไหร่ ไป ดันตามสเต็ปฮะ โอเค ได้อยู่สองดันนะ อุ้ยอุ้ยขวานขวาน โอเค มาดิ มาดิ อุ้ยไม่ทันฮะ อุ้ยมันแปลงร่าง <laughs> ไม่ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ประมาทเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว อู้เจ็บจุงเบย อืมดันฮะ มาติดคอมโบไป ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> มาครับยกสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด <laughs> ตัวอ่อนเรเว่น ดันฮะ เลือดเต็มด้วย เอาสิ โอ้โห มาใกล้ๆ อุ้ย ดึงไวไป แหม เกือบแล้วฮะ เมื่อกี้ ผมเกือบกดไอ้ skill นี้ละ เข้าไปหา ดัน อ้าว ตายก่อน <laughs> แม่ ตายก่อนยังไม่ได้ดันเลย เรียบร้อย โอเคนะฮะ แม่จบไปอีกหนึ่ง มาฮะ ไปกันต่อยาวๆครับผม แม่ปีกแห่งเรเว่น ปีกแห่งเรเว่นคือสี่มือสังหารผู้เยือกเย็นของลัทธิ และพวกมันก็พร้อมที่จะออกล่า เห็นได้ชัดว่าพวกลัทธินี้ไม่พอใจที่เจ้าไปรบกวนการดื่มชาของพวกมัน ปีกในที่นี้ก็คือไอ้พวกมือสังหารสินะ เรเว่นมีมือสังหารถึงสี่คนเลยเหรอ ใช่ มีมือสังหารสี่คน และดวงตาห้าดวงตามที่ตำนานเล่ากัน ก็น่าจะแบบมือสังหารสี่ก็ลูกลูกกระจอกอีกห้าแหละฮะ เออ ตามที่ผมเป็นเว้นมาจากที่เดาๆนะ อืม สับ สับมาเดินฮะ สับมาเดินจังหวะนี้ Come on man เออ โดด อืม ได้อยู่ โอ้โห กระโดดมาอย่างเท่ อืม โดด อุ๊บ โอ้โห มันไม่ตายฮะ <laughs> เกินพี่เกิน ยอมเหอะ เอ้า ชีส โดน โดนจนได้ โอ้ยโอ้ย แหม พอมีจังหวะแล้วเขาใส่เราไม่สุดเลย ใส่เอาแบบสุดเลย อืม ได้อยู่ฮะ มาครับ แม่ Come on man อืม ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ โอ้ มันเปิด shadow พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้ง โอ้โห ถ่วงเวลาฮะ ไอ้ shadow มันหมด โอ้ย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว กูแตก กูแตก <laughs> มาดิ เออ อย่างนั้นแหละ เออ ตายฮะ สวย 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 อืม สับ โอ้ย ไป ลอยไปฮะ จังหวะนี้ ฉันจะพาเธอลอย อืม ลอยโดดไป เออ นี่ใส่ใส่คอมโบมา เอาชิด ผมพลาด อืม อู้เชี่ยแม่งลอยไม่ทัน อู้ตายแล้ว เลือด เลือดกูไม่ไหวแล้ว มึงตายเฮ้ย อุ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่กล้าบวกฮะ โอ้ย บวกแรงไม่ได้ เดี๋ยวตาย <laughs> เกือบละ เกือบตุยฮะ แม่ โอเค ได้ของรางวัลตามสเต็ปนะฮะ มาฮะ ดวงตาแห่งเรเว่นฮะ การจัดการกับเจ้าพวกปีกบินเหล่านี้มันทั้งยากและไร้ความหมาย หากเจ้าอยากให้ลัทธิเหล่านี้เจ็บไปถึงทรวงจริงๆก็ให้โจมตีไปที่ตาของพวกมัน ก็ประมาณแบบกลุ่มไอ้พวกตาพวกเนี้ย เออ กลุ่มคนน่ะ เออ จริงๆแล้วดวงตาแห่งเรเว่นเป็นสภาลับของลัทธิพวกนี้ เพราะมันเป็นชนชั้นสูง อันนี้แน่อยู่แล้ว ทางเดียวที่จะจัดการกับพวกมันในสถานที่เดียวกันได้พร้อมกันทั้งหมดก็คือต้องแอบย่องเข้าไปในวังตอนที่พวกมันรวมตัวกันทำพิธียามค่ำคืน เข้าไปในวังงั้นเหรอ ท่านจักรพรรดิรู้เรื่องเจ้าพวกนี้ไหมเนี่ย ทุกวันนี้พระองค์ไม่รู้พวกมันแอบทำอะไรสกปรกขนาดไหน พวกมันเคยมีชื่อเสียงอันดีงามมาก่อน ประมาณแบบทำดีเอาหน้าไว้ก่อนสินะ <laughs> โอเคเข้าใจว่าฮะ มามา อืม สับ มาฮะ เดิน วู้ แตก แม่ผมเอาเซตงูมาเล่นเลย <laughs> จะได้จบด้วยความรวดเร็วนะฮะ ไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งชอบใช้ shadow แม่ โอ้โห เมื่อกี้ <laughs> โหลดนานนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย Come on man อืม เดิน เดินนะบุก เออ แตก อาวุธหลุดนะฮะ ผมดีใจ โอ้โห มันไม่กระอักเลือด เออ นี่แหละ <laughs> เปิด shadow ก็กระอักเลือดอะ เอาดิ มาฮะ ยกที่สาม Come on man เอ้ย ไม่ทัน <laughs> เอ้ย มันจะดื่ม มันจะดื่ม ไม่ให้ดื่ม ไม่ให้ดื่ม มันจะดื่มพลังเงานะฮะ โอ้โห มาเอาดิ อีกนิดนึงมันกระอักเลือดนะ ตุ้ม เออ <laughs> ใส่ระเบิดมา ใส่เลือดมา สวย มานะฮะ ดวงตาเว่น อืม พูดตรงนะว่าไอ้ดวงตาพวกเคี้ยนี่ผมว่ามันแบบ มันดุกว่า <laughs> มันดุกว่าบอสประจำอีเวนต์อีกอะ อันนี้ส่วนตัวสำหรับผมนะ ถ้าแบบไม่เอาเซตงูมาเล่นผมก็ไม่รู้จะไปยังไงดีนะฮะ คือแบบตอนมันเปิดพลังเงามันโคตรขี้โกงเลยอะ <laughs> แม่จากที่ผมเป็นเว่นมานะ <laughs> ไม่รู้ฮะ ผมรู้สึกว่ามันเปิดพลังงานเงาว่ามัน โอ พี อ่ะ เออ เอาไว้เอาไว้จะดื่มเหรอ ไม่ให้ดื่ม ติดระเบิดไป อุ้ยชิส เข้ามา come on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  อืม ยังไงพี่ เอางูไปอีกหนึ่งตัว อย่างนั้นแหละสวย อ้าว อ้าว ไม่ทันตายก่อน <laughs> อยู่ไม่รอดครับ อยู่ไม่รอด ไป เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ เนี่ย ตัวต่อไปไป นี่นะฮะ ของรางวัล เกลือจริงๆ มาฮะ บอสตัวสุดท้าย เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วอะ หัวหน้าลัทธิพวกมันกำลังเตรียมบุก ตามตาเฒ่าไร้พิษสงอย่างข้ามา ตานั่นมันพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สูตรของข้าไป เออบันทึกของข้า แล้วก็จุดๆนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอเค โอเค อย่าเพิ่งมองข้าไม่ดีไป ข้าจะบอกความลับอันดำมืดให้แก่เจ้านะ ข้าเคยเป็นหัวหน้าลัทธิมาก่อน ในลัทธินี่แหละ แต่จริงๆแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นผู้ติดตามอย่างสันโดษนะ แต่มันก็ยังอยู่อยู่ <laughs> ความลับอย่างนั้นเหรอ อืม ข้าดูไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย ข้าทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังแล้ว พวกมันได้ Master Shadow คนใหม่ หรือข้าควรจะเรียกมันว่าคอชาชัยไว้สมองดีนะ หลังจากเห็นสิ่งที่พวกมันเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้ว ข้าก็ได้แต่เพียงเดาว่าพิธีกรรมของพวกมันคงจะไม่ใช่แบบที่เคยเป็นมา สั่งสอนให้มันหลาบจำซะ วายร้ายอย่างมันไม่ควรมีที่ยืนในวังของเรเว่น โอ้โห บินมันออกแนวแบบเบี่ยมผมไม่ชอบอะ <laughs> ดูไม่น่าไว้ใจทั้งสองเลย <laughs> มันก็มีความลับกับพวกกูเหมือนกันอ่ะ โอ้ยตายตายตาย Come on man มา Master ชาชัยนะฮะ แหม ชื่อนี่แบบ <laughs> ตอนแรกเปิดมาผมอ่านแบบ รู้สึกแบบแปลกๆเลยนะ อะไรชัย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 นะ <laughs> เรียบร้อยครับ ดึงแตก วู้ ปิดเป็นหนึ่งงานฮะ โอ้เพลงโคตรร็อกเลยอ่ะเพลงอีเวนต์นี้ตึ๊ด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 ขึ้นมาเลยฮะ มา come on man ใส่ แหมถ้าเป็นดีไวถ้าเป็นดีไวจัสนี่ผมได้ได้ใช้พลังเงาหนึ่งครั้งกันนั้นเนี่ยเมื่อกี้ อืม อุ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาดกะระยะผิดไปอุ้ยหัวแตก โอ้โหพอเขาได้ใส่แล้วมันได้ใส่ยับเลยเว้ย <laughs> ไม่ไหวนะไม่ไหวนะโอ้ย โอ้โหเราเราประมาทไปฮะไม่ได้ละใช้ Shadow ไว้กัน <laughs> เพื่อความชัวร์ครับเพื่อความชัวร์ผมไม่เสี่ยง ใช้ Shadow เอาเลือดก่อน <laughs> ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง มาฮะยกสุดท้าย Come on man มาโอ้ไม่ทัน มาดิ เออเออเออเปิดเปิดอ่าจังหวะนี้ฮะ งัดหน้าแม่งเออ come on man เข้ามาสิโดนระเบิดไปโอ้ยแม่งอาวุธอุตส่าห์มีคีย์ละ อุ้ยใกล้ใกล้ใกล้อืมนี่แหละได้แล้วมา อืมตีแรงนะเหรอ อืมหยุดหยุดหยุด bye bye ฮู้เรียบร้อยนะฮะแตก <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ตัวนี้นะครับ แม่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะไปลงวันไหนแต่วันที่ผมอัดอยู่วันนี้เป็นวันที่หกนะครับเออ แม่ เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆถึงเวลาจับเจ้าคอจิบน้ำชานี่เข้าสังเตซะละวงเล็บเข้าคุกนั่นแหละ <laughs> เผื่อใครไม่เก็ต อ่ะท่านหมายความว่าอย่างไงกัน ข้าไม่ได้หมายถึงเจ้าอย่ากังวลไปเลยนะราชตระกูลของจักรพรรดิทราบถึงความช่วยเหลือของเจ้าดีเจ้าสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขแต่อย่าลืมนะว่าข้ายังจับตาดูเจ้าอยู่โอเคครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสัปดาห์นี้ไปครับผมบ๊ายบาย